เขาว่ากันว่าใครที่มีจิตผูกพันในกรุงศรีอยุธยาเนี่ย และได้เดินผ่านประตูแห่งกาลเวลา สามารถย้อนเห็นอดีตของตัวเองได้
เหรอพี่
ไม่เชื่อตามมา
ประตูแห่งกาลเวลา
เอาเจมส์
ฮะ
ตามมาสิครับ
แล้วแล้วพี่ย้อนยัง
ยังยังยัง
แสดงพี่ไม่มีอดีตกับอยุธยา
พี่เอ่อเอ่ออู่ทอง
ผมรู้แล้วพี่เกิดเป็นประบู
เข้ามาดิ เจมส์ เจมส์